นี่ครับผมจะไปโรงเรียนแล้วครับ
สวัสดีครับ ครับ มื้อนี้ใส่หมวกกันน็อกไปมื้อนี้
ครับผม
ใส่หมวกกันน็อกไป
มีกระเป๋าโทมัสพร้อมครับกระเป๋าไม้ครับ
ครับไป มื้อนี้เอากระถางไปโรงเรียนพร้อมคุณครูว่าให้เอาไปปลูกผักซั่นว่า
ครับผม
เด็กชายหยังครับ
เด็กชายดีลือพุทธพงศาลแสงเทพนมนมครับ อยู่โรงเรียนอนุบาลบ้านโคกครับอำเภอบ้านโคกจังหวัดชัยภูมิครับ
ครับ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บครูวิชีคุณครับ
พ่อชื่อหยังพ่อนัท
ชื่อมนัสชัยครับ
แม่เด้
คุณสบาครับ
ครับ บ๊ายบาย ไป
นี่ก็บอกว่าเรียนอยู่บ้านด้วย นี่ก็มาให้
เอากระถางบ่ได้อ่านไลน์เด้อ บ่ได้อ่านไลน์เด้อ
แม่ อะไร
อ่าไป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  สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับหลวงปู่พร้อมเด้อน่ะไป